สวัสดีค่ะทุกคนพบเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชำโหระพาในน้ำนะคะ ก่อนที่จะปลูกลงดินค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะคะ เตรียมขวดพลาสติกมาหนึ่งใบนะคะ ใส่น้ำไม่ต้องเต็มค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปหนึ่งฝานะคะ เพื่อที่จะได้เร่งรากให้เขาออกเร็วๆนะคะ แล้วก็เอาสำลีมาพันก้านโหระพานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศมันเข้าไปในขวดนะคะ แล้วเราก็ใส่ก้านโหระพาไปในขวดนะคะ โดยที่เอาสำลีอุดไว้ที่ปากขวดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ในที่ร่มๆนะคะ รอประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะแตกรากค่ะ อันนี้แตกรากแล้วนะคะ แต่อันนี้น่าจะสองอาทิตย์แล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาลงปลูก รากยาวเลยนะคะ รากจะเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกลงดินกันเลยค่ะ เราจะปลูกใส่กระถางนะคะ เราจะมาเตรียมดินนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยที่เราหมักไว้นะคะ กับขี้เถ้าแกบนะคะ แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าว เพื่อที่จะไม่ให้ดินแน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในกระถางนะคะเดี๋ยวเราไปเทใส่กระถางเลยนะคะใส่ขุยมะพร้าวเพื่อที่จะไม่ให้ดินแน่นนะคะ เรามาลงปลูกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ ดึงออกมา รากจะยาวมากเลยค่ะ รากเขายาวมากเลยค่ะแล้วก็ปลูกลงไปเลยนะคะ ดินมันร่วนจะปลูกยากหน่อยค่ะ มันไม่แน่น มันคอยจะล้ม เดี๋ยวเรากดแน่นๆหน่อยนะคะ ให้ต้นเขาอยู่ได้ เอาดินกลบนิดนึงนะคะ ให้เขาแน่นนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ล้มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ รดน้ำนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เรา เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอันนี้ปลูกได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะคะ โตแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ